สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์เปิ้ล ชาแนล พบกันกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆ มี 2 ช่องทางให้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น YouTube ชื่อช่องชื่อเดียวกันนะคะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลหลายๆคนอยากจะมีรายได้หลัก หลายๆคนอยากจะมีรายได้เสริม หรืออยากจะมีรายได้ยามเกษียณ เข้ามาดูเข้ามาจดสูตรจากช่องมาดามเปิ้ลแล้วเอาไปทำมาหากินได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะที่เพื่อนๆทักกันเข้ามาเยอะมากเลยต้องการหนังสือสูตรเป็นเล่มแบบนี้เยอะมากๆจนมาดามตอบแชทแทบไม่ทันมาดามเข้าใจดีว่าตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วอากาศร้อนขนาดนี้เป็นช่วงเวลาทองของร้านน้ำนะคะ หลายคนตั้งใจเลยว่าจะเปิดร้านกาแฟแล้วนะคะ ดังนั้นทักเข้ามาเยอะมากว่ามีหนังสือสูตรเหลืออยู่ไหมนะคะ มาดามมีพร้อมส่งนะคะสำหรับสูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะ เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์และสูตรถุงกระดาษ คุณมีหนังสือสูตรเล่มนี้คุณก็เหมือนมีมาดามจับมือคุณทำมา คือคุณลอกไปได้เลยค่ะ ในนี้เขาบอกให้ใส่อะไรคุณใส่ตามนั้นเลยค่ะเขาบอกให้ใส่น้ำตาลกี่ช้อนนมข้นนมจืดกี่ ml จัดไปเลยค่ะลอกเลยค่ะ คุณลอกแล้วคุณได้เงินเข้ารัวๆเหมือนเพื่อนๆคุณหลายๆคนแบบนี้เอาไหมคะ ดังนั้นนะคะใครที่กำลังคิดอยากจะเปิดร้านกาแฟเข้ามาปรึกษามาดามก่อนได้นะคะ หรือสอบถามเกี่ยวกับหนังสือสูตรได้นะคะ ทักแชทสอบถามมาดามได้ตามช่องทางที่มาดามวางไว้ให้แบบนี้นะคะ ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนอากาศร้อนแล้วนะเธอสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มาดามจะมาสอนทุกคนทำชามะนาวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มันเป็นชามะนาวที่ลูกค้าสั่งว่าเอาไม่หวาน มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ หลายคนมากชงชามะนาวให้ลูกค้าบอกเอาไม่หวานโอเคลดน้ำตาลลงเลย สุดท้ายลูกค้าเอาไปกินลูกค้าบอกว่าฝาดไม่อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยเลย มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ มาดามจะบอกคุณแบบนี้นะคะ ชาทุกชาเลยค่ะ เวลาที่เราใส่ความหวานไม่ถึง มันจะมีความฝาดชาอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นแม่ค้าคุณเป็นคนขาย คุณต้องรู้นะคะว่าชาเนี่ยถ้าใส่ความหวานไม่ถึงยังไงยังไงก็ฝาด แล้วทีนี้พอลูกค้าสั่งว่าเอาชามะนาวไม่หวาน สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือบอกลูกค้าไปเลยค่ะว่า ลูกค้าคะชามะนาวนี่ถ้ารสหวานเกินไปเนี่ย มันจะมีความฝาดของชานะคะ รสชาติมันจะออกเป็นฝาดฝาดเปรี้ยวๆลูกค้ากินได้ไหมคะ ปล่อยให้เขาลูกค้าเขาพูดออกมา คุณอย่าลืมนะว่าลูกค้าเขาไม่ได้มารู้กับเราไปซะทุกเรื่องทุกอย่างนะเขาแค่สั่งในสิ่งที่เขาอยากจะกินน่ะ คือเขาอยากกินชามะนาวนี่แหละ แต่เขาไม่อยากให้มันหวานน่ะนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยคนขายอย่างเราเนี่ยจะทำยังไงโดยที่ชามะนาวแก้วนั้นไม่หวานแล้วก็ไม่ฝาดมาคลิปนี้มาดามจะสอนทุกคนสำหรับแก้ว22 ออนซ์นะคะ เราก็มาเริ่มจากการที่เราใช้ชาไทยนะคะ อันนี้มาดามใช้ชาไทยของมาดามแล้วนะคะ ตักชาไทยลงมา 2 ช้อนโต๊ะใส่ในถุงกรองชาแบบนี้นะคะ ชาไทย 2 ช้อนโต๊ะนะ โอเค จากนั้นนะคะให้เธอเอาน้ำร้อนมาที่ 200 ml ค่ะ อ่ะพอเราได้น้ำร้อนมาแบบนี้นะคะเธอก็ชักชาเทสลับไปสลับมา5ครั้งค่ะ พอเราชักชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอากากชาออกได้เลย มาคราวนี้ถึงวิธีการชงละลูกค้าบอกว่าเอาชามะนาวไม่หวานนะคะปกติแล้วเนี่ย ชามะนาวของมาดามแก้ว22ออนมาดามจะให้คุณใส่น้ำตาลไปที่3ช้อนโต๊ะนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเขาบอกเอาไม่หวานมาดามจะถามลูกค้าเลยว่าเอาเปรี้ยวนำได้ไหมถ้าเขาบอกว่าได้มาดามก็จะใส่3ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนี่แหละแต่เป็น3ช้อนโต๊ะที่สะบัดน้ำตาลออกแบบนี้ นะคะ1ช้อน ตักขึ้นมาแล้วสะบัดออกอีกค่ะสะบัดอีกค่ะ2ช้อนตักขึ้นมาแล้วสะบัดออกมาอีก เป็น3ช้อนใส่3ช้อนเหมือนเดิมแต่สะบัดน้ำตาลออกหรือคุณจะตักที่2ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้นะคะแต่ของมาดามใช้วิธี3ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมแต่ สะบัดน้ำตาลออกนะคะเธอก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยอย่าลืมนะชาทุกชานะคุณใส่ความหวานไม่ถึงยังไงก็ฝาดชานะคะแล้วลูกค้าเขาไม่รู้กับเราเนาะคุณก็ต้อง คอยบอกลูกค้าด้วยนะ คราวนี้มาดามจะใส่มะนาวนะคะมะนาวนี่มาดามคั้นสดๆเลยนะใส่ลงไปที่30 ml ค่ะแตะเกลือที่ปลายช้อนด้วย โอเคมา ที่เราก็เอาแก้ว22ออนตักน้ำแข็งมาเลยค่ะ โอเคมา พร้อมเสิร์ฟเลยเธอ จัดไป โอ้โหกลิ่นมะนาวเตะจมูกเลยเธอเอ้ย พอได้แบบนี้แล้วนะคะเอามะนาวหั่นแว่นนะคะตกแต่งขอบแก้วแบบนี้ด้วยนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟกันเลยอ่ะได้แล้วนะคะสำหรับสูตรชามะนาวไม่หวานแก้ว22ออนค่ะ ไหนมาดูซิฉันจะได้รีวิวพวกเธอดูว่ามันเป็นยังไงรสชาติฝาดหรือเปล่าชิม เท่านี้ก็ทำให้ชาแก้วนี้ของลูกค้าไม่ฝาดชาแล้วนะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยว่าชาทุกชามันมีความฝาดคุณใส่ความหวานไม่ถึงยังไงก็ฝาดค่ะดังนั้นคุณเป็นแม่ค้าคุณเป็นคนขายคุณต้องมีไหวพริบแล้วแจ้งกับลูกค้าทันทีถ้าไม่หวานมันจะมีความฝาดชาลูกค้ากินได้ไหมเพียงเท่านี้คุณก็เข้าใจตรงกันกับลูกค้าแล้วนะคะอ่ะขอให้ยอดขายปังๆยอดขายรวยๆกันทุกคนเงินเข้ากันรัวๆทุกคนเลยนะคะมาดามเอาเทคนิคดีๆมาให้ทุกคนแบบฟรีๆไม่ขออะไรมากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าคอยดูว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไรคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย